อ่าครับผมสวัสดีครับอ่ะ อันนี้นะครับเป็นเป็นเป็นแมงชัยภูมินะครับอ่าเปิ้นจะมีแก้มนะครับเนาะมีแก้มนะครับ ก้อนดีนะครับเนาะอยู่ประมาณนี้นะครับอันนี้คือแมงสกุลของเปิ้ลนะครับเนาะ อ่าเป็นแมงนะครับอ่าค่อนข้างจะเป็นแมงปีกแข็งอันนี้เป็นแมงดำนะครับเนาะ นะครับเป็นแมงดำนะครับมันก็จะมีหลายหลายทรง นะครับมันก็จะมีหลายทรงเลยนะครับนะ นะครับเป็นแมงปีกแข็งนะครับ อ่ะวันนี้แมงดำนักขนาดนะครับนะ นะครับแมงดำนักขนาดนะครับผู้ที่ชื่นชอบแมงดำนะครับโอ้ มาพอได้นะครับอ่านี่อันนี้ครับถามว่าแมงแดงมีก่อแมงแดงก็มี <laughs> แมงแดงก็มีไม่ใช่ว่ามีก้าแมงดำโอ้กำตั้งได้ก็มีก้าแมงดำวันนี้เฮ้ยฮะฮะ โอ้อย่างล้ำเหลือครับ นี่แดงนะครับแมงแดงนี่ส่วนมากจะเป็นแมงของ อ่าผาเบียดนะครับเนาะผาเบียดกับ อ่าเพราะว่าอะไรอย่างอะ ผาเบียดกับปลาช้าแตกนะครับจะเป็นแมงแดงนะครับเนาะอ่ามีแก้มนะครับมีแก้มแล้วปลายคมๆหน่อยนะครับเนาะ อ่าแมงแมงหมู่นี้นะครับแมงแมงลงนี้แมง ของ อ่าชัยภูมินะครับเนาะแมงชัยภูมิหมู่นี้เนี่ยนะครับ อ่าของเปิ้ลเนี่ยครับถ้าถ้าเป็นแมงอ่าในกิ่งอำเภอหรือว่าตำบลของเปิ้ลนะครับเนาะนะครับอย่างอย่างเช่น นะครับอ่าอ่าภูซางภูเขียวหนองดินดำเทพอ่าเทพสถิตนะครับอ่าแล้วเกาะหลังโรงงานนะครับเนาะอ่าหรือว่า อ่าผาเบียดอย่างนี้นะครับเนาะในในในเขตติดต่อเปิ้นที่เขาเซาะแมงนะครับหรือว่าคนหาแมงเปิ้นเซาะแมงกันนะครับเนาะในเขตติดต่อหมู่นี้นะครับมันจะเป็นทางยาวนะครับหลายสิบโลนะครับอ่าเปิ้นจะต่อกันเป็นแถวแถวแถวยาวๆไปนะครับอ่าแมงหมู่นี้นะครับเกรดแมงของเปิ้นเนี่ยครับตามที่เราได้เล่นกันหรือว่าได้โจนกันนะครับ เอาเอามาขาย ในเชียงใหม่ก็ดีถือว่าเขตภาคเหนือของเรานะครับ เบอร์นี้จะเป็นเบอร์สองร้อยครับไซส์สองหกขึ้นหมดครับ ครับผม ครับครับก็กู้กันได้ลดกันได้อยู่ครับอันนั้นเป็นร้อยห้าสิบบาทครับอ้าวดูครับ แมงนะครับ อ่าเป็นไซส์สองหกขึ้นหมดนะครับเนาะบอกลูกค้าไปนะครับเนาะ เกรดของแมงนะครับเปิ้นจะเป็นเป็นเป็นแมงแก้มตุยนะครับเนาะ เป็นแมงแก้มตุยมีงอนมีอย่างนะครับเนาะแมงหมูนี้เนี่ยนะครับเราดูตามลักษณะของเปิ้ลนะครับเนาะแต่ละพื้นที่นะครับบางบางบางพื้นที่ ก็ก็เป็นบางยาวคมนะครับเนาะบางพื้นที่ก็เป็นยางบางยาวคมบางพื้นที่ของบ้านแต่ละบ้านบางส่วนก็เป็นแมงแก้มตุยเป็นติดหนานะครับเนาะอย่างนี้นะครับแมงแมงเพื่อจะเป็นแมงแก้มตุย นะครับมีงอนมีอย่างหมูนี้นะครับเนาะมันเป็นแมงคามนะครับแมงคามแต่เซฟขาดีนะครับ แมงหมูนี้เร็วนะครับนะแต่เซฟขาดีเร็วนะครับเนาะเพราะพอเป็นแมงเป็นแมงที่แข้งขายาวแมงเป็นแมงแข้งสั้นนะครับนะนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ ปีวันนี้นะครับมีรู้สึกว่ามีหลายราคาให้เลือกนะครับเนาะมีทุกราคานะครับมีตั้งแต่ของชัยภูมินะครับเนาะมีตั้งแต่แปดสิบบาทนะครับมีหนึ่งร้อยนะครับหนึ่งร้อยสิบ สองร้อยนะครับแล้วก็จนถึงแมง วี พี ราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับเนาะก็ อ่ามาที่ร้านก็ยังลดได้อยู่นะครับเนาะอู้กันได้ราคากันนะครับเนาะราคากันนี่อู้กันได้นะครับนะอ่า นะครับ นี่ ป้า ตู้เอ้ามันแน่นหนาเหลือเกินนะครับ แมงวันนี้นะครับนี่
สวยมากครับ
อันนี้ลูกค้า เอาเน่นแล้วก็แมงมันพร้อมนะครับเนาะ
พร้อมครับ
แมงมันพร้อม
ขนาดมาใหม่ยังพร้อมเลยนะ
นะครับแมงมันพร้อมนะครับอันนี้ผมต้องไปพักตัวมันมันเคาะละนะครับเนาะอ่าได้ถ้าพูดถึงว่าเรามีแมงเพาะแต่เขายังไม่ได้เล่นแต่มันมันพักตัวอยู่นะครับมันพักตัวอยู่อ่าเขาจะเขาใจเย็นกับมัน
ดู
<coughs> เขากับมาซ่อมแมงปลาเล่นนะครับเนาะอ่าประมาณนี้นะครับอ่าอันนี้ช่วงช่วงบ่ายนะครับ <coughs> บ่ายก็เกือบเกือบจะเย็นละโอ้นี่น้องขี้หมาปมหมี นะครับงามนะครับงามแล้วก็เป็นลงที่อ่าเกตแมงนะครับของชัยภูมิเนาะ ทุกคนคงคงคงเคยสัมผัสเคยได้เล่นอยู่ครับแมงพวกนี้นะครับเนาะค่อนข้างจะเป็นแมงคามแล้วก็เหนียวแน่นนะครับเนาะ อ่ามันอยู่ที่โม่งอยู่ที่ลงที่ว่าเราจะไปสรรหาให้ลูกค้านะครับตรงไหนมันมีเปอร์เซ็นต์ตรงไหนจะมีความเหนียวความเก่งของของแต่ละพื้นที่ของของชัยภูมินะของดีของเปิ้ลนะครับเนาะ แต่เริ่มที่นะครับมันมีแมงนะครับมีแมงหมดนะครับแต่เขาจะแมงหาแมงที่ไหนนะครับ เพื่อมาป้อนให้ลูกค้าได้เล่นนะครับเนาะอ่าแล้วก็อุ้ยง่ายอ่าลูกค้าเอาไปเล่นได้เล่นนะครับเนาะเปิ้ลบลาบบลาพ่ออย่างเปิ้ลได้ของดีไปเล่นพ่องนะครับเนาะบาดใจว่าเอาไปเอาไปโจรเอาไปเล่น บ้านเนียวมาอดอันนี้ ปะบ่ได้ปะกันละนะครับเนาะ รับรองว่านั่งตบยุงนะครับนะครับนั่งนั่งตบยุงแง่นะครับ <laughs> ว่าได้ปะกันละนะครับ ลูกค้ามามาหาเธอเดียวลูกค้าลาบแล้วนะครับเนาะ อยู่ประมาณนี้นะครับอ่าวันนี้ก็เป็นวันหนึ่งนะครับเนาะ อ่าสำหรับ วันนี้นะครับเนาะ อ่าแล้วพอกันนะครับอ่าช่วงนี้ว่างแล้วนะครับช่วงบ่ายนี้นะครับแรงๆนี้คงแหมรอบหนึ่งชุดหนึ่งก็คงจะเป็นช่วงเย็นนะครับช่วงบ่ายๆนี้ลูกค้าไปรอบหนึ่งแล้วนะครับเนาะ อ่าลองมาดูครับมีหลาย มีหลายราคามีหลายเกรดมีหลายนี่เรียกโอ้ถ้าผมพอหน้าแมงมันนะ อ่ะมาถ้ากลัวครับอย่างอีนี่มันแน่นหนานะเนาะ อ้าวครับผมสวัสดีครับเอาลองมาพอกันเนอะ